บ้านใหม่เจ้ามอคค่าเสร็จแล้วนะครับ
สวัสดีครับอังเปาตอนนี้เราอยู่ที่ไหนลูก
อยู่ที่ร้านขายนก
อยู่ที่ร้านขายนกนะคะที่ที่คุ้นเคยของเราใช่ไหม
ใช่ครับ
วันนี้จะได้อะไรครับ ไม่รู้เหมือนกันใช่ไหม
กรงให้ มกห้า
ซื้อกรง จริงปะเนี่ย ไปลองเดินเข้าไปดู วันนี้จะได้อะไรนะคะ มาดูกันค่ะ
ไอ้ตัว
อะไรนะลูกอะไรนะ
มันโตแล้วแต่ว่าอันนี้ไม่โต
อ๋อมันโตแล้ว
เลย
แล้วสีมันเป็นยังไงอะสวยไหม
นี่ไงมกห้า
อันไหนครับ
มันจะไม่ได้เป็นแบบนี้ อันนี้
<laughs> ทุกคนชอบนกหมดเลย
เฮ้ยเฮ้ยตัวนั้นตาเป็นไรน่ะ
ไหนดูสินกเป็นอะไร
ตาบอดเหรอเนี่ยข้างล่างตัวนี้เนี่ยแม่ดู
ตาบอดเหรอลูก โอ้โห มันเกิดการบาดเจ็บ
เฮ้ยเขากระเทียมมาแล้ว
พี่อันมาทางนี้ลูก มาดูอะไรครับ
เขากระเทียม
เขากระเทลเหรออันเนี้ย
มันหลับ
โหยน่ารัก สีมันสวยมากเลยนะ หลบหน่อยครับ อันนี้คือนกอะไรอะลูก อุ๊ยอะไรอะอุ๊ยเฮ้ยสีบลูนี่ อะเปาบลูนี่ลูก
แม่คนนี้ก็มี
เปาโอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ แม่นึกว่ามอคค่า
แม่ดู
อุ้ยสวยมาก นกอะไรอ่ะ ดูสีสิ น่ารัก
นกหงส์หยก
จ้า อะไรคะ
แม่
นี่คือนกอะไรอ่ะลูก
นะ
เฮ้ยที่นี่มีไก่ด้วยเหรอ ได้ยินเสียงเอกเอกเอกโอ้ไก่จริงๆด้วย ตรงนู้น
ว่าข้างล่างก็มีไก่อีกไก่อีกมีไก่สามตัว
เขาบอกว่าที่นี่มี sugar ขายด้วยนะ sugar glider เอกเอกเอก
กระต่ายมีสองตัวเอง
ฮะ
ไก่มีสองตัว
โอ้โห ดูเสียงซัน
เอาประกอบสองคนแล้วคนนี้
สีสวยมากแม่ชอบสีนี้แหละ
ลูกป้อนก็มี
ลูกป้อน ซันเหรอครับช่วงนี้ซันเท่าไหร่ครับตอนนี้
ใช่ 3,500เช็คเพศแล้วขนเริ่มคุมหน่อยละเลี้ยงง่าย
สนใจอีกแล้วเหรอ <laughs> ดูซิพ่อได้อะไร
เลี้ยงง่ายครับ
ใช่แล้วก็อันนี้ห่อหนึ่ง
อาหารนกนะคะ
อาหารนก อย่างนี้ห่อเท่าไหร่เลยครับพี่
ห่อละ60 บาท
สองห่อก็ได้เผื่อไว้จะได้ไม่ต้องซื้อบ่อย
เอาสองเลยเบิ้ลเบิ้ล เผื่อเลยเหรอ
เออเผื่อไว้เดี๋ยวได้ซื้อ
อะไรลูก
นี่
นี่เขาบอกว่ามีลูกซุก้าขายด้วย
เฮ้ยมีเป็ด มีเป็ด
เสียอันไปไหนเนาะอันอยู่ไหน เจออะไรลูก
ไม่หมด
อุ้ยนี่มันนกอะไรอะคะ
แม่อากูไม่เคยเห็นร้านนี้ขายเป็ดเลยมาดู
นี่ร้านนกมีเป็ดขายด้วยนะคะ
ตัวใหญ่แล้วอ่ะ
ตัวใหญ่มากเลย เป็ดพันธุ์อะไรเนี่ย มีทั้งเป็ดมีทั้งไก่แล้วก็นก กระต่าย ชูก้า พ่อไปดูอะไรไปตามพ่อไปเร็ว
นี่ไงบ้านให้คอฟฟี่อยู่น่ารักไหม
บ้านให้เจ้าคอฟฟี่เหรอ
ใช่ให้คอฟฟี่อยู่
พี่มีแล้วมีแล้ว
สีชมพูเหรอ
เออบ้านให้มอคค่าพูดผิดไม่มอคค่าอยู่
ใช่มอคค่า
เดี๋ยวดูก่อน
มีแล้วคอฟฟี่
คอฟฟี่มีแล้วพูดผิด
บ้านแฮมสเตอร์ ไม่
อย่างนี้ก็น่ารักนี่
อันนี้คือบ้านหนูแฮมสเตอร์นะคะ
ที่อาบน้ำก่อนเนี่ย
เป็นขอนไม้
ต้องเอาสีที่มันแบบว่า
พ่ออันนี้ให้มอคค่าดีกว่าพ่อ
ดำๆหน่อย
บ้านนี้
<laughs> จะได้ไม่เลอะ
อันนี้ให้มอคค่าดีกว่าพ่อ
เดี๋ยวพ่อดูก่อนลูกเลือกก่อน
บ้านนี้
มันใหญ่ลูก
ใหญ่อันนี้มอคค่าดีกว่า
สลับไปเหรอ
บ้านนี้ใหญ่
อันนี้เหรอ
แม่แต่ดูบ้านนี้แม่
อย่างนี้เหรอ
บ้านอะไรเหรอลูก
ใหญ่ไหม
เอานี่ไหม
โอ้โหบ้านใหญ่มาก
นี่
อันนี้ก็น่ารักดีนะ
เอานี่แหละ อันนี้เมล็ดทานตะวันเดี๋ยวเราซื้อเมล็ดทานตะวันไปด้วย
เอาเมล็ดทานตะวันไปด้วยนะคะ เด็กๆชอบมากเลยนะคะมอคค่าคอฟฟี่แล้วก็คาเฟ่
พี่เอานี้ด้วย
ชอบแทะเม็ดทานตะวัน
เดี๋ยวไปจ่ายตังค์ก่อนตามมา
โอ้โห ร้านคือของเยอะมากแล้วแบบ ทางเดินไม่ค่อยมี เพราะว่าของเยอะ
โน่นยังไงเดี๋ยวไปด้วย
เจออะไรเจออะไร
ซั น
อันนี้อยู่นี่นะ
ซัน
ครับ
พี่อ้อนอีกแล้ว
เดี๋ยวซันนี่ได้ซื้อแน่พี่เก็บไว้ก่อน กำลังเลี้ยงกรีนชีคอยู่
อ๋อ
เอาโคตรเท่
ฮัลโหล
ก็ซื้อกับพี่ทุกตัวเลย3 ตัวแล้วกรีนชีคหมดเลย เอาดิถ่ายเสร็จยัง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะดูอะไรจ๊ะ
อ๋อนี่นกโตเลยพี่
ไม่ลูกป้อนเหมือนกันแต่มันเริ่มจะแทะ
อันนี้ก็คือเป็นกรงลูกป้อนนะคะกำลังกกไฟอยู่
เออพี่ทำไงนกมันตัวเล็กอ่ะทำไงให้ตัวใหญ่เนี่ย
นะขอเข้าไปดูหน่อยนะ
ที่บ้านรู้สึกมันตัวเล็กผิดปกติ มีวิธีโน้มไหม
เจ๊
เราก็ป้อนอาหารธรรมดาอย่างนี้เหรอครับ
เพราะมัน4 เดือนแล้วอ่ะ
ครับ
รู้สึกหัวมันเล็กกว่านี้เยอะเลยอ่ะ
นะ
480นะ
อะไรคะ
แต่ตังก่อน
ตัวจะครบปีแล้วบา
นี่ดูลูก
อันนี้เป็นกรงลูกป้อนนะคะอันนี้เป็นลูกป้อน sun conure ตัวใหญ่มากดูสิ
แม่ครับ
นี่แล้วเขาจะกกไฟไว้
แม่
ครับ
หมายังอยู่อ่ะ
มีอะไรนะลูก
หมายังอยู่
มีหมาด้วยเหรอ
มีโซ่
เฮ้ยอย่าไปใกล้นะ
เนี่ยมันมีโซ่
อะไรนะ
มันมีโซ่อยู่ แสดงว่าหมามันยังอยู่เนี่ย
ไหนอ่ะ
ข้างล่างเนี่ย
หรอ
ไม่จับไม่จับไม่จับ
เราอย่าไปใกล้ เราเจอหมาที่ไหนเราอย่าไปใกล้นะ เพราะว่าหมามันไม่เคยเห็นเราบางทีอาจ
นี่แหละไม่จับแล้วมันดูดุ
แดงสีแดง
ตกใจแล้วมันก็จะกัดเราได้
ไม่จับไม่จับไม่จับเอา
อ่ะได้แล้ว
ไป เรียบร้อยได้บ้านนะคะ แล้วก็เมล็ดทานตะวันแล้วก็อาหาร
ได้บ้านอยู่แล้ว
ใช่ใช่
น่ารักจัง
อ่ะยังมีแวะอีก <laughs> บ๊ายบายไปแล้วเดินไป มาดูของกันนะคะว่าเราได้อะไรบ้าง นี่เลยได้เมล็ดทานตะวันค่ะ แล้วก็ห่วงขาของเจ้ามอคค่า แล้วก็คอนเกาะ เดี๋ยวอันนี้ไว้ไปตกแต่งที่กรงนะคะ
มันสาหร่ายยาวอ่ะ
แล้วอันนี้ก็คือสะพานนุ้ยสีสันน่ารักมากเลย แล้วก็ อะไรเนี่ย มีสองห่อด้วย
มัน
อาหารน
เหมือนนะ
ก โอ้อันนี้เขาก็เทลก็กินได้ใช่ไหม
แล้วก็
โอ้ลืมเลย อันนี้ก็คือบ้านของเจ้ามอคค่า <laughs> สวยไหมลูก เอาปาเป็นคนเลือกสีเลยใช่ไหม
เฮ้ยข้างในมันมีลายด้วย
โอ้ยน่ารักจัง นี่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราตั้งใจจะมาซื้อวันนี้นั่นก็คือกรงนั่นเอง นี่ไงเราได้กรงขนาดกลางนะคะ สำหรับ เจ้า
บอต้า
มอคค่าใช่ไหมลูก <laughs> ไปละกลับบ้านไปแต่งกรงให้มอคค่ากันนะ
ไม่เอาอยากไปมาหรอกโอ
นี่เป็นห่วงขานะครับ ที่เราไปซื้อเมื่อวานให้เจ้ามอคค่านะครับ นี่ครับ ใส่ห่วงขาให้มอคค่าแล้ว คราวนี้ก็จะได้พาไปบินเล่นข้างนอกได้แล้วนะครับ นี่ครับห่วงขาใส่พอดีเลย อ่ะมอคค่า ไปเล่นข้างนอกกันลูก
นี่อันดับแรกใส่บ้านก่อนลูก
ตอนนี้เรากำลังจะตกแต่งกรงให้เจ้ามอคค่ากันนะค
ใส่บ้านก่อน
เดี๋ยวไปจับให้
ะ
ได้ลูก
ค่ะ
โอ้เปาช่วยนะ เปาช่วยจับไว้ไม่ให้มันเลื่อนนะลูก
นะ จะไปก็จับให้
โอเคค่ะ
แล้วปิดตาวันนี้ใส่เอ็นอันนี้อันหมดค่ะ
ตอนนี้เราใส่บ้านอยู่นะค
นี่ไงจะบอก
ใส่
ะ
ข้าอยู่ในกล่อง
บ้าน
เหรอ
อันนี้เป็นถ้วยน้ำนี่เป็นถ้วยอาหารเก็บไว้ก่อนเดี๋ยว มาต่อ
คนสาหร่าย
คอนอันนี้เป็นคอน
เอาคอน โอ้คอนสีเขียวสดใส
อันนี้มันคอสาหร่าย
อันนี้เป็นสะพานลูกสะพานใส่ได้ไหมเนี่ยสะพานเล็กไปอ่ะ
แห้งอะไรก็ไม่รู้
สะพานเล็กอะทำไงดี เดี๋ยวลืมใส่นี่ก่อน ใส่
อันนี้คอนที่มากับกรง ตอนนี้เราทำการใส่ คอนนะคะ คอนที่มาจากกรงอันนึงอันใหญ่ใช่ไหม แล้วก็มีคอนเล็กสีเขียวที่เราซื้อมา
ใช่ที่แถมมาให้
นี่ไงคาเฟ่ก็มี
ใช่ ทุ
แต่ว่าเครื่องเล่นของคอฟฟี่พังหมดแล้วคอฟฟี่ทำลาย
กกรงจะมีของเล่นหมดเลย
แม่
<laughs> ครับ
คงกงคอฟฟี่ทำลายลูกบอลแล้วอ่ะ
เหรอ
อดเล่นเลย
ตรงกันไหมเนี่ย
อันนี้ก็อดได้เหมือนกัน
เป๊ะ เลยพ่อตรงเป๊ะ
แม่เอาอะไรเนี่ย อากาศนี้คืออะไรอ่ะแม่แม่ นี่
ไหนลูก คือคอนเอาไว้ให้เกาะไง
อันนี้เหรอ
จ้า
ไม่ได้ แม่เอาอดมาไอ้หน่อย
อ่ะหนูไปนั่งที่เดิมค่ะ
เดี๋ยวทาง
โอ้เดิน
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วต่อไปก็ใส่สะพานเลย
สะพานใส่ไม่ได้เดี๋ยวต่อสั้น
อ้าวเจอปัญหาแล้วก็คือสะพานสั้นไป
สะพานสั้น
แล้วทำไงอ่ะใส่ได้ปะ
เดี๋ยวเอาเชือกมัดเอามัดแบบนี้เอา
โอ้เราต้องเอาเชือกมัดแทนนะคะ
DIY
นี่ไงที่เปิดกล่องสุ่ม
<laughs> อะแดป
มาเสร็จแล้ว มามอคค่ามาอยู่บ้านใหม่ลูก เข้าไปแล้ว บ้านใหม่ของมอคค่านะครับ